จังหวัดอะไรเอ่ย ชีขี้อ้อน เฉลย จังหวัดสงขลา
ครับ และตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ที่สงขลาโอทาวนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเก่าชื่อดังของจังหวัดสงขลาเลยนะครับ ที่นี่นะครับก็ยังเป็นแหล่งนะครับที่รวบรวมวัฒนธรรม ทั้งจีนไทย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชาติต่างๆ เข้าร่วมกันอย่างลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย ประวัติความเป็นมาเมืองเก่าบ่อยาง พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สาม รับสั่งให้พระยาวิเชียรคีรี เทียนเซ้ง ย้ายเมืองสงขลาจากฝั่งแหลมสน มาตั้งณฝั่งบ่อยาง เมื่อการสร้างเมืองแล้วเสร็จ ได้พระราชทานไม้ชัยพฤกษ์ หลักชัยต้นหนึ่ง กับเทียนชัยเล่มหนึ่ง ฝังไว้เป็นหลักเมืองสงขลา ณ วันศุกร์ที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เมืองสงขลาบ่อยางเจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับด้วยความสมัครสมานสามัคคีของสามกลุ่มชาติพันธุ์หลัก คือไทยพุทธ มุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน
เอาละค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีความรู้ผู้ดูแลบ้านนครในหลังนี้นะคะ เชิญเลยค่ะ
ครับดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อวิชาญนพคุณกระจรครับ เป็นผู้ดูแลบ้านนครในครับ
อ๋ออยากทราบว่าบ้านหลังนี้มีความเป็นมายังไงคะ
เดิมทีบ้านหลังนี้ครับ เป็นของคุณวีระคีรีวัฒน์ เป็นคนจีนฮกเกี้ยน นะเขาก็มีฐานะ แต่เนื่องจากว่าการเวลาผ่านไปคนเช่าอ่ะไม่ได้ซ่อมแซมบ้าน ปล่อยมาทรุดโทรมไปการลอยแล เป็นหลายสิบปี จนขั้นคุณกระจ่างเห็น ลักษณะโครงเขาสวยมาก แต่เนื่องจากผุพังไป ติดต่อขอซื้อคุณวีระ เดิมทีแกไม่ขาย แต่ว่าเสนอว่าทำเป็นเพื่อท่องเที่ยวเพื่อสังคม เป็นย่านชุมชนเมืองเก่า เพื่อพวกสงขลาตื่นขึ้น เลยยอมขายให้ เมื่อขายให้เสร็จก็เริ่มปรับปรุงปีห้าสาม เสร็จปีห้าแปด นะเริ่มปรับปรุงเต็มที่ ฝั่งนี้ของคุณ วิทยาลีนุกูล โดยที่เป็นจีนฮกเกี้ยน แต่ข้าวของเห็นประดับนี้ที่ติดเยอะๆนี้เป็นของส่วนตัวหมด โครงบ้านนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ก่อนโควิดนะครับนะคึกคักมากนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ย วันเนี่ยอย่างน้อยนะไม่ต่ำกว่าห้าร้อย ห้าร้อยสี่ห้าร้อยคนตลอด บางทีก็เจ็ดแปดร้อย คิดดูรถรางเนี่ย คันนึงประมาณสี่สิบห้าคนเนี่ยเต็มคันเนี่ยมาเป็นสิบสิบคันน่ะ มีตลอด
ย่านเมืองเก่าสงขลาบ่อยาง เป็นเมืองที่สืบเนื่องมาจากเมืองเก่าสงขลาแหลมสน โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานไม้ชัยพฤกษ์เป็นเสาหลักเมือง เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ชาวเมืองในสมัยนั้นประกอบด้วยหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ได้แก่ชาวจีน ชาวมลายู และชาวไทยพื้นถิ่น อาศัยอยู่ร่วมกันดังคำว่า สามหลักผสมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวในบ่อยาง จากความหลากหลายทางชาติพันธุ์ของกลุ่มคน ได้สะท้อนผ่านวิถีชีวิต ความเชื่อ ประเพณี สถาปัตยกรรม โดยเฉพาะด้านอาหาร ที่มีอย่างหลากหลาย มีการผสมผสานภูมิปัญญาการปรุง จนเกิดเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และโดดเด่น รสชาติกลมกล่อม จนกลายเป็นอัตลักษณ์ด้านอาหารที่มีความอร่อยชวนลิ้มลอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาชมวัดแหลมพอนะคะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
วัดพระนอนแหลมพอตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะยอนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในหมู่นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีน มาเลเซีย หรืออินเดียหรืออีกหลากหลายนะคะ ซึ่งภายในวัดเนี่ยจะเปิดตลาดนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านค่ะ
ครับถัดไปนะครับเราจะไปสัมภาษณ์นะครับ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ และเขาจะมาแชร์นะครับความแตกต่าง การใช้ชีวิตในอดีตกับปัจจุบันนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงครับไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอทราบชื่อป้านิดนึงครับ
ป้านางเขียนนับถือบุญ
ป้าเขียนนะครับ
เขียน
ป้าเขียนนะครับ เดี๋ยว
นับถือบุญ
อยากให้ป้าเอ่อกล่าวนิดนึงว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยกับกับอดีตเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็มันแตกต่างอะลูกแต่แรกกันเราอันอยู่บ้านบ้านใช่ไหม
ครับ
อยู่แบบเรียบๆถึงไหนอยู่มันมีความเจริญข้าวมาถึงหมด แต่ได้ไปได้เป็น
ครับ แล้วเอ่อโควิดนะครับ มีผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของป้ายังไง
มีลูกมีมีบางคนไม่มาเที่ยวเลยของขายไม่ได้เลยโควิดจองโควิด
แล้วแล้วปัจจุบันเอ่อการค้าขายดีขึ้นไหมครับ หรือว่ายังคงที่
ตอนนี้ดีขึ้นตอนนี้คุณมาเที่ยวเยอะ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่โควิดห่างหายไปใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อ ป้าป้าป้าคิดว่า ป้ามีคำที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเกาะยอยังไงบ้าง
ก็ย่อก็ย่อเป็น มันมีไล่ไล่ทิ้งนาเที่ยวก็ย่อมีการ มีผลไม้มีปลาพง มีการท่องเที่ยว ดีมาก็ย่อหน้าหน้าเที่ยว
แล้วเอ่อเหมือนเกาะยอเนี่ยครับมีอาหารแบบที่นิยมทานไหมครับ
มี
อ่ะมีอะไรบ้าง
มีเนี่ยซาลายทะเลนั่นซาลายทะเลถ้ามาก็ย่อต้องกินซาลาย
อ๋อ
อย่าไปตั้มบัตรอาหาร
มันคือยำสายใช่ไหมเขาเรียกอ่ะยำสาย
ยำยำซาลายก็ย่อแล้วก็มีปลาพง มีจำมาดามีสวา ก็มี มีหลายอย่างมีสะโทน ก็ย้อนก็กินเยอะ
ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการ
กับกับกับ
ทำการเกษตรเลยใช่ไหมครับ
กับทางการเกษตรดีมาก
แล้วก็นอกจากการเกษตรแล้วยังมีการทำประมงด้วยใช่ไหมครับ
มี
อ๋อแล้วอ๋อที่โด่งดังก็คือเอ่อผ้าทอใช่ไหมครับ
ปลาทอง
ผ้าทอนี้มันมันจะเป็นกลุ่มแม่บ้านใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มีหลายกลุ่มก็ย้อนนี่ลูก
อ๋อกลุ่มกลุ่มผ้าทอนี่คือมันจะอยู่ตรงไหนอะครับ
ลูกไปตรงนี้ลูกไปทางนี้กลุ่มของปลายมมันนะ
ครับ
กลุ่มอะไรแต่เราการของปลายมมัน ลมไส้ลมไส้วันนี้ก็ไปตอนติ้นนี่หน้าวัดอะลูก
อ่าโอเคนะคะ วันนี้เราจะมาถามนะคะ นักท่องเที่ยวที่เขามาจากต่างประเทศนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรกับการที่มาเที่ยวเกาะยอวันนี้นะคะชมกันเลยค่ะ อ่า Akak dari mana?
Saya dari Malaysia K L.
Malaysia.
Ha.
Akak akak rasa macam mana datang kat sini?
Saya rasa macam excited lah sebab first time datang kat sini.
Ah, akak tahu dari mana kata kat sini ada tempat yang hebat macam ni?
Tahu. Saya tak pasti sebab saya ikut trip. Trip family ha dengan agent.
Oh, ikut trip, ya.
Ha.
Okey. Terima kasih Kak.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 大家好สวัสดีค่ะ
โอเคกูใช่ไหม
是大学的
ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์
มาเลเซีย
นักท่องเที่ยวมาเลเซียนะคะ
啊，OK，各位，你代表你来这里啊，你感觉怎么样？好不好？来，ครับยายสงขลา好。来吃来来来这里做什么？吃东西，
OK 啊。来跑跑。
来玩，来跑，跑去，来享受按摩，来购物。
ว่าเลย
<laughs> คือคนที่มามาที่เมืองไทยอะค่ะเขาก็มากินมาเที่ยวมาเสียงโซ่ก็คือมาเหมือนพักผ่อนอะไรประมาณนี้ ก็คือมีเวลาเขาก็มาเมืองไทย ชอบเมืองไทยตรงที่ว่าเมืองไทยอาหารอร่อย สะอาดที่ท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็ที่ที่ท่องเที่ยวแต่ละที่อยู่ไม่ไกลกัน ตรงนี้สะดวกกว่ามาเลเยอะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับและนี่นะครับก็เป็นผ้าบาติกนะครับ ซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองของชาวเกาะยอนะครับ ซึ่งเป็นผ้าที่ทอด้วยมือนะครับ คือจะเห็นลายถึงความลายประณีตของเนื้อผ้านะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมแวะนะครับ เกาะยอของเรานะครับ ยังมีอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สืบค้นกันนะครับ เช่นผ้าทอเกาะยอของเรานั่นเอง
ความรู้สึกเป็นไงคะรสชาติ
อร่อยมากนะคะร้านที่ตรงนี้ค่ะอร่อยมาก ยำสาหร่ายผมนางเกาะยอหนึ่ง
สำหรับความแตกต่างระหว่างสองสถานที่นะครับ ในส่วนของวัดแหลมพ้อเป็นวัดที่เก่าแก่และสำคัญ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลาด้วยครับ ประดิษฐานพระนอนปางไสยญาติที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ สำหรับสงขลาโอทาวหรือว่าย่านเมืองเก่าสงขลานะครับ ไฮไลท์ของย่านเมืองเก่าสงขลาก็คือการถ่ายรูปเล่นกับ street art นะครับ และเดินชมบรรยากาศเมืองเก่า โดยประกอบด้วยถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงามครับ ซึ่งคงเอกลักษณ์ดั้งเดิม มีทั้งห้องแถวไม้แบบจีน ตึกคลาสสิกสไตล์ชิโนโปรตุกีส และยังมีตึกแถวแบบจีนโบราณของชาวจีนฮกเกี้ยน ปะปนกันทั้งสองฝั่งถนน โดยอาคารหลายหลังมีการปรับปรุงทาสีใหม่ แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอาคารครับ หากคุณกำลังมองหาที่เที่ยวสำหรับวันหยุดให้กับครอบครัว เราอยากแนะนำและเชิญชวนให้หาที่เที่ยวสงขลา เพราะหากมองดีๆแล้ว มีที่เที่ยวเยอะแยะให้เลือกไป แต่ละที่สวยๆกันทั้งนั้นครับ แต่วันนี้เราอยากจะแนะนำเป็นวัดแหลมพ้อตำบลเกาะยอ และชุมชนย่านเมืองเก่าสงขลาครับ เหมาะสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยว และทำบุญภายในตัว อย่าลืมให้สงขลาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ